วันนี้พาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งพรีเมียมหรือว่ารถเก๋งอีโคคาร์มีให้เลือกครบเลยที่นี่เพชรยนต์โซนตรงนี้นะคะมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันเลย ใครกำลังมองหาลังเลอยากได้รถมือสองสักคันไว้ใช้นะคะ ดูคลิปนี้ได้เลย ตักพาดูทีละคันนะคะ บอกราคาบอกไมล์บอกปีผ่อนนะคะ รายได้เป็นสองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า มี warranty หลังการขายแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์สนใจอย่าพลาดติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกรถที่ยังว่างอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะเก๋งพรีเมียมนะ Camry Accord นะคะ พวก Yaris ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้พาดูนะคะ วันนี้อาจจะเงียบสักนิดนึงนะคะ เป็นช่วงเย็นนะคะ พามาอัปเดตสต็อกรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือตัดสินใจลังเลที่อยากได้รถมือสองนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะ การันตีโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะพี่ๆดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะสำหรับใครนะคะที่ไม่มี โอ้ยสำหรับรถคันไหนที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้วนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆใครที่กำลังลังเลนะคะ ยังไม่กล้าตัดสินใจดูคลิปนี้ได้เลยเผื่อมีคันไหนถูกอกถูกใจนะ สามารถติดต่อสอบถามหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะจ๊ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะ ไม่สะดวกทำสัญญาที่ร้านก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปนะคะ แล้วก็ส่งรถฟรี หนึ่งร้อย กิโลแรกกันไปเลยนะคะปะเดี๋ยววันนี้นะคะตักขอเริ่มต้นที่โซนนี้กันก่อนเลยนะคะ เป็นรถเก๋งพรีเมียมนะ ขอเริ่มต้นที่คันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว Camry นะคะ Camry สองจุดห้า Sport นะคะ Manual Change คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนต้นๆเท่านั้น ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ เก้าเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ อ๋อ คันนี้ราคา แปดเจ็ดเก้า ขออภัย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก นะ คันนี้ผ่อน หมื่นห้า หมื่นหก เท่านั้นนะคะ Minor Change ตัวนี้ สองจุดห้า Sport นะคะ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มของโฉม Minor Change เลยนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นตัว Accord นะคะ Accord ตัว Hybrid Hybrid Tech นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยออกห้างป้ายแดงประมาณล้านเจ็ดนะคะ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินเหลือว่างคันเดียวแล้วนะจ๊ะ เหลือว่างคันเดียวแล้วรถปี สิบเก้า ไมล์แสนหนึ่งราคา แปดแสนหกห หมื่นเก้าพัน นะคะแปดหกเก้าคันนี้นะคะเรทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆนะเรทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆนะมีหลังคาสลูปนะคะเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมีตัวช่วยถอยจอดเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ครบประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรนะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงแต่อยากให้ได้ดูกันทุกคันนะคะเหมือนพาทัวร์แบบไลฟ์สดนะตัวนี้เป็นตัว Camry สองจุดห้า ตัวไฮบริดปี สิบเก้า นะ ไม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คประวัติศูนย์ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยไม่ต้องกลัวว่าตัวรถจะมีปัญหานะคะทางร้านการันตีโครงสร้างให้นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะมีหลังคาสลูปคันนี้ไม่น้อยด้วย เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะอุปกรณ์อุปกรณ์นะคะอะไหล่เดิมนะคะจากป้ายแดงเนี่ยทางร้านมีให้ครบนะทางร้าน service ให้คือพร้อมใช้งานเลยนะคะเบาะด้านในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะสำหรับตัวนี้นะคะไฮบริดก็ประหยัดน้ำมันไม่ต่างกันนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะคันนี้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สองจุดศูนย์ ตัว G เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครที่กลัวว่าแบตเตอรี่จะมีปัญหาจุกจิกนั่นนี่นู่นเอาตัว สองจุดศูนย์ ไปนะคะเอาตัว สองจุดศูนย์ ไป สองจุดศูนย์ ก็ช่วงล่างโครงสร้างอะไรเหมือนกันต่างกันที่ออปชันเล็กๆน้อยๆนะคันนี้ไม่แสนสองนะคะราคาเจ็ดหนึ่งเก้านะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละหมื่นสองหมื่นสามนะคะเจ็ดหนึ่งเก้าผ่อนหมื่นสองหมื่นสามเท่านั้นนะคะอาจจะมืดสักนิดนึงนะคะวันนี้มาค่ำนะปกติไม่ได้มามืดขนาดนี้นะคะแต่ถ้ากลางวันเนี่ยมันจะวุ่นวายนะคะถ้ากลางวันมันจะวุ่นวายนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้เป็นตัว Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนะคะโฉมไม่ได้ change นะคะโฉมไม่ได้ change นะตัวสปอร์ตตอนนี้ตั้งมีตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวพรีเมียมพรีเมียมจะมีสลูปสปอร์ตไม่มีสลูปถ้าใครไม่ชอบสลูปเอาสปอร์ตไปปียี่สิบสองไม่แสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน สวยมากสีขาวมุกนะคะโครงสร้างตัวถังเดิมคันนี้เบาะไม่ช้ำเลยลูกค้าตักมาดูหลายเจ้าแล้วแต่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะมาดูหลายเจ้าแล้วแต่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะคะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด นะคะลูกค้าจัดเต็มแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะมีประวัติเครดิตดีสามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะตัวรองท็อปนะคะไฮบริดของเขาจะมีสองรุ่นนะเป็นตัวรองท็อปไฮบริดเฉยๆกับไฮบริดพรีเมียมนะคะไฮบริดพรีเมียม ไฮบริดพรีเมียมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะท็อปสุดของเขาจะเป็นเบาะลมคู่หน้านะเบาะของเขาจะปรับอุณหภูมิได้ ด้านหลังตรงที่คนนั่งเนี่ยที่วางแขนเนี่ยจะสามารถปรับม่านปรับองค์ปรับแอร์ได้นะคะ แล้วก็ตัวพวกระบบการชนการเตือนต่างๆ ตัวนี้มีมาเพิ่มนะคะคันนี้ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสี่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากนะคะ รับประกันได้เลยนะ โครงสร้างทุกคันนะคะ สภาพดีมากๆ เป็นรถหน่วยงานนะ แล้วก็ทางร้านนะคะมีแถมตัว W Smart ด้วย W Smart ตัวนี้คือเป็นรถสไลด์ฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้คือเอาไปเลย เราซื้อแพ็กเกจให้ฟรีๆนะ คันนี้ได้ปกติแล้วถ้าเราซื้อแพ็กเกจไว้ก็หลักพันนะคะ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยนะ ตัวนี้ซื้อติดไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยางแตกสตาร์ทไม่ติด รถที่ขับเคลื่อนไม่ได้อยู่ดีๆก็ใช้งานไม่ได้ เรียกได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะจ๊ะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G อีกหนึ่งคัน คันนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะ ไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เราก็รถหน่วยงานเข้าศูนย์อยู่แล้ว ใครกำลังมองหาอยากได้รถที่โครงสร้างดีขับแล้วไม่ว่าจะเป็นขับด้านหน้า ก็สนุกแล้วก็นั่งด้านหลังก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ มีความนุ่มนวลนะ ช่วงล่างโครงสร้างยึดเกาะถนนได้ดี ตักแนะนำเป็น Camry นะคะ เป็นรถไทยแบบนี้เลยนะ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะคะ ราคา เจ็ดสี่เก้า เท่านั้นสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมหรือให้คำนวณรายละเอียดค่างวดตรงนี้คือได้เลยนะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย ทุกคันคือสวยน่าใช้มากๆนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะ คันถัดมาคันนี้นะเป็นตัว Camry นะคะ สองจุดห้า ตัวไฮบริดอีกเช่นกัน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ นะคะ แปดห้าเก้า ปี ยี่สิบ นะคะ แปดห้าเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะคะ ตัวระบบไฮบริดยังใช้ได้อีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะตัวแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน สิบ ปีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะคะ เอาแบตเตอรี่ลูกเดิมเนี่ยคล้ายๆเหมือนกัน turn นะคะ เอาไป เอาไปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่เคยถามลูกค้า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยแบตก้อนหนึ่งอ่ะก็รับประกันยาวไปอีก สิบ ปี ตามอายุแบตทั่วไปเลยนะ ตามอายุแบตทั่วไปเลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะนี้เพิ่งติดจองไปนะคะ ลูกค้าเป็นคุณลุงตำรวจนะคะกำลังจัดไฟแนนซ์อยู่รอผลนะ แต่ Civic อี แอล เรามีเยอะนะคะ Civic อี แอล เรามีเยอะ ใครเป็นสาวก เอฟ ซี นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ ห้าแสน ต้นนะ ห้าแสน ต้น สนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์ตัก add ไลน์ได้นะ เบอร์ตัก add ไลน์ได้นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมา สองจุดห้า ตัว G คันนี้สีน้ำตาลสีกาไฟนะ สองจุดห้า ตัว G จะมีหลังคาสลูปมาให้นะคะ คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์แสนต้น ราคาอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า ตีสักแปดแสนผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน คันนี้นะคะ ด้านในของเขาเป็นเบาะสีเบจเบาะปรับไฟฟ้านะ มีหลังคาสลูปมี wireless charger มีตัวเซ็ตเบาะไฟฟ้า สอง ตำแหน่งนะ เหมือนตัวไฮบริดเลยนะคะ แต่เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ก็จะซิ่งจะแรงนะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงประมาณล้านห้ากว่าๆนะคะ ประมาณล้านห้ากว่าๆนะ ตอนนี้เหลืออยู่เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สนใจรีบเลย คันนี้ก็ยังว่างอยู่ไม่ติดจอง มาต่อกันที่คันถัดมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Vios นะจ๊ะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะคะคันนี้โฉมนี้ก็ขายดีเหมือนกัน ตัวนี้ได้เบาะหนังมาแล้วนะคะ ได้ล้อแม็กมาแล้วนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มี daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามสี่เก้า ในผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน นะมาต่อกันที่คันถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Altis นะจ๊ะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G สีดำนานๆเข้ามากันที ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นปี สองพันยี่สิบ ข้างในของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำมาให้แล้วนะ ห้าหกเก้า คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ห้าหกเก้า คันนี้ คันนี้ไม่ ไม่หกหมื่นเจ็ดพันด้วย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สนใจต้องรีบเลยนะมาต่อกันที่คันถัดมานะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G อีกหนึ่งคันนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น ไมล์เก้าหมื่นนะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สำหรับคันนี้ไมล์เก้าหมื่นเก้าพันนะคะ ไมล์เก้าหมื่นเก้าพันนะคะ สวยเหมือนกันหมดเลยนะ ทุกคันตักบอกเลยว่ารับประกันให้นะคะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคัน ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีก็ไม่มาไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะ สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ขออภัยมาต่อกันที่ Mazda นะ Mazda คันนี้เดี๋ยวตักเท่าไหร่มาอีโก้คาเลยค่ะยาวๆ Mazda คันนี้นะคะซีดาน หนึ่งจุดสาม ตัว High Connect นะ สีแดงแบบนี้ใครชอบรีบจัดเลย รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน ราคา สามสองเก้า สามสองเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ หกพันห้าร้อย ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ติดจองนะคะมาต่อกันที่คันนี้ คันนี้เป็นตัว Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport นะ ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี ผ่อน เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ เบาะหนังหน้าจอทัชสกรีน มีกล้องถอยหลังมาให้ครบ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นยาริสโฉมนิวนะ ห้าประตูนะคะ เป็นกระจังหน้าตัวโฉมใหม่นั่นเองนะคะ เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต สี่ห้าเก้า ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น เท่านั้น สีเทาดำยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ ผ่อนยูเรทประมาณ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน นะคะ เจ็ดพัน ปลายถึง แปดพัน ถ้าไม่ใช้เงินออกรถเลยนะคะ ก็เรทอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นนะคะ รวมทุกอย่างไปในค่าใช้จ่ายนะ คันนี้ก็ติดจองนะคะ คันนี้น่าจะราคา สองแสน กว่าบาท Vios เคยมีเข้ามาพร้อมกันอยู่ประมาณ สิบ คันนะคะ ไปหมดแล้วนะคะ ติดจองไปหมดแล้วราคาดีมาก สองห้าเก้า สองหกเก้า สองเจ็ดเก้า ประมาณนี้นะคะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเหมือนกันเป็นตัว ห้า ประตูนะโฉมด้านนี้ให้ลูกค้าสังเกตเลย ถ้าไม่ใช่ new นะคะ ไฟด้านหน้าของเขาตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วก็มี Daytime Light Guiding แล้วนะคะ อาจจะมืดหน่อยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคาจะไล่ๆกันหมดเลยประมาณ สี่แสน กว่าบาทประมาณนี้เนาะ คันนี้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Yaris Ativ นะใครชอบทรงเก๋งนะคะ อยากได้ Yaris Ativ ราคาดีๆทั้งนั้นนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน นะ อ่า แล้วก็มีเซตี้พันโบ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว เอส ซี ดาน สามแปดเก้า ปี ยี่สิบ ไมล์หลักหมื่นนะคะ สามแปดเก้า ปี ยี่สิบ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้ คันนี้ติดจอง คันนี้ติดจองไหมเนาะคันนี้ติดจองไหมเนาะ อ่า คันนี้ สามหนึ่งเก้า ไม่ติดจอง หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบแปด นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบแปด สามหนึ่งเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ คันนี้ผ่อน หกพันห้าร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะสำหรับคันนี้ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว V นะ สาวก Jazz จี เค ห้ามพลาดเลย สี่หนึ่งศูนย์ นะ คันนี้ราคา สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ปี สิบเก้า ไมล์แสนเดียวนะคะ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะ อ่ะ แล้วก็มีตัว almera นะคะ พันเทอร์โบสีแดงคันนี้นะ almera พันเทอร์โบสีแดงคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V ปี ยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นสามพัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ พันเทอร์โบก็ขับดีนะตักว่าอัตราเร่งมันดีนะคะ ประหยัดน้ำมันเหมือนกันแต่เป็นเครื่องพันหนึ่งนะสามสูบนะคะ เครื่องพันหนึ่งสามสูบนะ มาต่อกันที่คันถัดมาเลย คันนี้ยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง Sport X Urban ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน สี่ห้าเก้า นะคะ สี่ห้าเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าๆนะ สี่ห้าเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าๆนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยตัวนี้ตัวท็อปสุดในรุ่น ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เบาะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แบบเป็นปักลายรุ่นพิเศษของเขาอะนะคะ X Urban ตัวนี้เนาะ คันนี้เป็นตัวยาริสนะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ราคา สี่สองเก้า ปี ยี่สิบสอง นะคะ ไมล์หลักหมื่นเหมือนกันนะ ไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม new นะคะ คันนี้ตักมองไม่เห็นป้ายราคานะ ขอข้ามนะคะพี่ๆ มองไม่เห็นป้ายราคาเลยเนาะ แล้วก็คันนี้ เอ ที หนึ่งจุดสอง ตัว S ปี สิบเจ็ด ใครอยากได้ตัวท็อปราคาเบาๆ สามสามเก้า ไมล์แสนหนึ่งพัน ไมล์แสนหนึ่งพันนะจ๊ะ คันนี้สวยมาก เป็นปุ่ม Engine Start แล้วนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start มาให้แล้วเรียบร้อยนะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ ยาริสโฉม new นะ กระจังหน้าของเขาหรือว่าเขาเรียกว่าหน้าฉลามนั่นเอง ก็เหมือนฉลามอยู่นะ สี่แปดเก้า นะคะ ปี ยี่สิบสาม คันนี้ไมล์ หมื่นเจ็ดพัน โอ้โห ใหม่มากๆ ไมล์หมื่นเจ็ดนะคะ ซื้อสดเอาไปเลยราคานี้นะ ซื้อสดเอาไปเลยราคานี้บอกเลยว่าดูมาจากคลิปรวมนะคะ ไม่ต้อง แวต นะ เอาไปเลยราคานี้นะจ๊ะ ปกติแล้วที่ร้านซื้อสดมี แวต นะคะ มี แวต เพิ่มเติมอีกเพราะว่ามันจะไม่เหมือนป้ายแดง ป้ายแดงเนี่ยมันจะไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนาะ มันรวมไปแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart สีเทาแลมโบนะคะ หน้า new เหมือนกัน หนึ่งจุดสอง Smart สีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ ปียี่สิบสามนะ ไมล์หมื่นสองนะคะ ไมล์หมื่นสองเท่านั้นนะ วันนี้พามาแบบเร็วๆเลยนะคะ เหมือนแบบ feel แบบไลฟ์สดนะคะ feel แบบไลฟ์สดนะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะตาจะบอกข้อแตกต่างของมันก่อนนะคะ ถ้าตัวสปอร์ตเนี่ย ภายในเป็นเบาะผ้า แนะนำให้เอาตัว Smart Smart ภายในเนี่ย เป็นเบาะหนังมาให้แล้ว หน้าจอตรงกลางเป็น touch screen มีกล้องถอยหลัง หน้าจอน่าจะเป็นขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้คือเอา Smart ไปนะคะ Smart คือออปชันเนี่ยครบแล้วนะ Smart คือออปชันครบแล้ว ถ้าสปอร์ตเนี่ยเห็นไหมคะ ไฟเลี้ยวยังอยู่ที่แก้ม ถ้า Smart เนี่ยคือนู่นขึ้นไปอยู่ที่กระจกด้านข้างแล้วนะ ขึ้นไปอยู่ที่กระจกด้านข้างแล้วนะคะ มาต่อกันที่ Mazda คันนี้นะคะ เอส พี ซีดาน สี่ ประตูนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ สีเทาแรมโบ ช่วงนี้ก็ขายดีนะคะ แต่ว่าช่วงล่างโครงสร้างมันดีแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันนะ ปียี่สิบสองคันนี้ไม่ห้าหมื่นเก้า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะจ๊ะ มาต่อกันที่คันถัดมา คันนี้ Toyota Yaris Sport เหมือนกัน เห็นไหมคะ ราคามันจะไล่ๆกันหมดเลย เพราะมันเป็นปีใกล้กัน ปียี่สิบสอง คันนี้ราคา สี่สี่เก้า เนาะ สี่สี่เก้า ปียี่สิบสองนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้น แล้วก็มาต่อที่คันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว V มี V สองคันนะ อ๋อ เหมือนเมื่อกี้จะเป็น S ไหม เหมือนเมื่อกี้จะเป็น S ตัวนี้ V นะคะ S จะเป็นตัวเริ่ม V จะเป็นตัวขยับขึ้นมานิดนึง ก่อนที่จะเป็น S นะคะ V V เป็นปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นแปด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน จี เค ไม่มีผลิตแล้วนะคะ ป้ายแดงถ้าใครสนใจเมื่อเดือนที่แล้วลูกค้าตักมาหาอยู่นะ ซื้อไปก็เครดิตดีก็จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีก็จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ราคา สี่แสนเก้าพัน คันนี้อู้ราคาดีมาก แต่ว่าคันนี้เท่นะ เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วด้วย ให้ลูกค้าดูแม็ก นี่ แม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ชุดแต่ง มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ไม่ได้ใส่ชุดแต่งแต่ว่าเหมือนเปลี่ยนแม็กมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าแม็กปกติจะไม่ใช่สีนี้นะ เป็นแม็กโตโยต้าทั่วไป ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน ราคา สี่แสนเก้าพัน สี่แสนเก้าพัน อยู่ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพวก Vios นะคะ แล้วก็ Altis นะ Altis ตัวนี้มันจะเริ่มต้นผ่อนอยู่ ที่ประมาณถ้าเป็นโฉม New ก็ราคาเริ่มต้น สี่ห้าเก้า สี่หกเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า สี่เก้าเก้า นะคะ อยู่ที่ปีด้วยนะปะเดี๋ยวพาไปดู Accord กัน Accord คันนี้ก็น่าใช้นะคะ Gen เก้า ใครที่หาอยู่ Gen เก้า มีเข้ามาแล้วนะ สีบรอนซ์เงินคันนี้สวยเลยนะคะ นี่ป้ายทะเบียน หกกไก่ผอพึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานครนะ คันนี้ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ เมื่อช่วงประมาณปีใหม่ตาขายไปคันนึง ลูกค้ามาจากพัทลุงนะคะ ลูกค้าน่ารักมาก นั่งรถมาเอาเลย จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็นั่งรถมาเอารถเองนะคะ ขับกลับไปเลย สีนี้แหละนะคะ ตอนแรกลูกค้าดู Camry ตัว Estimo นะคะ ปีแรกๆกันเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด พอลูกค้าแบบไม่อยากผ่อนแพงนะคะ ลูกค้ามีรถหลายคันอยู่แล้ว เหมือนอยากได้ไปด้วยเพราะความชอบนะคะ เจอคันนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ ราคา ประมาณนี้จะหรือถูกกว่านี้นิดหน่อยนี่แหละหมื่นสองหมื่นนะคะ จัดเต็มแบบฟรีดาวน์ไปได้เลยนะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ ตัว G สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้ เจ็ดสี่เก้า นะคะ สีบรอนซ์เงิน รถหน่วยงานประวัติศูนย์ปี ยี่สิบ นะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรปะไฮไลท์ของเราเลยนะคะ Accord นะ Accord เราก็มีเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ ขออนุญาต ให้ดู คันนี้ สองจุดศูนย์ Hybrid คันนี้ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล สีขาว สองจุดศูนย์ Hybrid สีบรอนซ์เงินก็ สองจุดศูนย์ Hybrid เช่นเดียวกันนะคะ เอาคันนี้ก่อนนะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล คันนี้ออกห้างป้ายแดงเกือบล้านห้า สีเทาสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วน ปี สิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น โลเท่านั้น เจ็ดเจ็ดเก้า นะ เจ็ดเจ็ดเก้า ราคาว้าวมากๆนะคะ ราคาว้าวมากๆเลย ใครอยากได้รถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับเองหรือว่า นั่งก็ได้ความสะดวกสบาย ได้ความนุ่มนะคะ Accord เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีรถเก๋งพรีเมียมที่สมรรถนะดีๆนะคะ แล้วก็ขอดูคันนี้นะคะ คันนี้เป็นตัวส่วนใหญ่แล้วสีขาวจะขายง่ายนะ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว Hybrid รถปี สิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน คันนี้ราคา แปดห้าเก้า นะ แปดห้าเก้า นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย สวยมากนะคะ ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะ เบาะปรับไฟฟ้า เซ็ตเบาะไฟฟ้าได้สองตำแหน่ง พวงมาลัยเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ไฟท้าย แอล อี ดี ราคาใกล้กันหมดเลย แปดห้าเก้า แปดหกเก้า ประมาณนี้อยู่ที่ใหม่นะคะ อยู่ที่ใหม่นะ ใครที่กำลังมองหา Accord หรือกำลังตัดสินใจนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบนะคะ ตอนนี้ยังมีรถให้เลือกเยอะอยู่ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงต้นเดือนนะคะ รถยังไม่ได้ติดจองไปก่อนนะคะ แล้วก็แคมเปญดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่งมีมาเหมือนกัน ถ้าสนใจต้องรีบเลย ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีรับประกันหลังการขาย มี service หลังการขายนะคะ ไม่ต้องกลัว ซื้อไปเราไม่ได้ทิ้งลูกค้า อยู่จังหวัดไหนแล้วก็ดูแลนะคะ ดูแลจนกว่าจะหมดระยะระยะประกันของทางร้านนะ สนใจติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ